ดีมาก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณแหล่งท่องเที่ยวภูป่าเปาะนะครับ หรือว่าฟูจิเมืองเลยนะครับ ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ ที่นี่คือ
ต้นนี้สวยจังเลย
ภูป่าเปาะนะครับ บ้านผาหวายตำบลปนพุอำเภอหนองหินจังหวัดเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นตอนบ่ายๆนะครับ 15 นาฬิกาหน่อยๆของวันที่ 7 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ครับ อันนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คนั่งถ่ายรูปกันไปแล้วเมื่อกี้เป็นภาพนิ่งนะครับ ตรงโน้นครับก็จะเป็นป้ายนะครับเป็น
ได้อย่างเดียว
ได้อย่างเดียวไหม
ชิงช้านะครับ
ได้
โอ้ชิงช้าใหญ่ยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ยนี่
ได้อย่างเดียวเลยเนาะ
มาถ่ายชิงช้าใหญ่เร็ว เนี่ยตรงเนี้ย
จ้า จ้า แล้วล่ะจ้า เอาเฮียนั่นกินย่างใหญ่
โอ้ชิงช้าใหญ่ครับเริ่มเทิมเลยครับ ตรงนี้นะครับ
เอามันไม่ได้
เขาไปหาหน่อย
มันไม่ใช่หมายถึงว่า
นี่ครับ
น้องก้อย
นั่งเลยแม่นั่งก่อนเลย
ให้ผู้เด็ดนั่ง
ไปเจ้าไปนั่ง
นี่
น้อยแล้วเท่า
นั่งก่อนเลย
ให้ลูก
อย่างเงี้ยครับ
ว่าควันใจแล้ว
เรากำลังจะ
มาหาเท่าหาเท่า
เอาขายกขึ้นนี่น่ะยิงกวย จับจับ
ให้ลูกให้หลานดูเนาะ
เอออ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากมาอยากมาอะไรแต่เนาะ
จะกลัวก็กลัว
โอ้ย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  นิดหน่อยก็ว่าได้เว้ย
โอเคครับถ่ายแล้ว
คิดว่าซ่าดิ
อันนี้คือหลักฐาน หลักฐานที่เขาคันเขาว่าเขาบ่เสีย เราได้ไปเห็นหมองนู่นหมองนี่อ๋อเสียดอก เอาหลักฐานให้เขาดูเลย
สวยมาก เด็กรับสองด้วยเนี้ยเอานั่งนั่งนั่ง
เด็กมันเก่งนั่นดีแต่บอพอละพอละ
พอแล้ววะสัก <laughs> นี่จะเป็นป้ายไฮไลท์นะครับ ทุกคนมาเขาก็จะมักจะถ่ายภาพกับตรงนี้แหละนะครับ เป็นป้ายไฮไลท์นะครับ ฟูจิเมืองเลยนะครับ
ขึ้นไปเป็นของสวยค่ะ
ใช่ไหม ไอ้รวดถูกใจฉันหลายฉันมากลับบ้านเมื่อไหร่ แต่เธอจะไล่ฉันกลับ
ไปโชเฟอร์ โอ้ยนอนนำอีมาจากคืนก่อน
เอาการไล่ฉันนี้บ่
โดนมาที่นึงก็ยุดนำจากโดนนี่เธอเว้ย
พรุ่งนี้ค่อย
เพื่อนเจอก้านไล่เพื่อนกลับเหรอ วันนี้ฉันสนุก
นะครับ แล้วก็ จะไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดที่3นะครับ
ก็ไปหมดนั่นแหละค่ะ
จุดที่3เหลืออีก2จุดนะครับ
เดี๋ยวมาอีก เอาน้องก้อยน้องออม
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวจุดที่3นะครับ นี่ก็รถก็จะมาจอดตรงนี้นะครับ คันนี้ก็จะลงแล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดไฮไลท์จุดถ่ายรูปอันนึงที่สวยงามจริงๆนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับโอ้ยมองภาพมุมไกลๆนะครับ ไปตรงโน้นก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวภูป่าเปาะนะครับ ของบ้านผาหวายนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านนะครับ มันก็จะเป็นเขานางนอนนะครับเห็นไหมครับผู้หญิงนอนหงายนะครับผู้หญิงท้องนอน กล้องมันซูมไม่ได้เนาะ แล้วก็เดินไป ข้างบนนะครับจุดชมวิวนะครับ อันนี้ไม่ใช่กระด้งนะครับเนี่ยเป็นดอกทานตะวัน ดอกทานตะวัน มาตรงนี้นะครับ แม่ปื้ม ฮะ โอ้เขาได้มุมของเขาแล้วนะครับชิลอยู่ตรงนี้คนเดียว ส่วนเราก็เดินขึ้นไปนะครับ ไปเลยครับอันข้างบนคือจุดสุดท้าย สิมองเห็นในล้อเป็นวงกลมเลย น่าจะประมาณสัก เท่าไหร่300 เมตรบ่หรือเท่าไหร่นะ นั่นแหละครับบ่ไกลหรอก เดินตามทางแล้วมันมีทางไปอยู่ นะครับจุดสุดท้ายถึงนู้นนะครับ แต่ว่าเราจะมาชมวิวตรงนี้ก่อนนะครับ ห้ามเข้าเกิน10 คนนะครับนี่ ว้าว จุดสุดท้ายจุดที่3นะครับ คือจุดตรงนี้นะครับ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็สวยเหมือนเดิมนะครับสำหรับที่แห่งนี้นะครับ ภูป่าเปาะนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณน้ำตกเพียงดินนะครับ น้ำตกเพียงดินตอนเย็นๆนะครับ 17 นาฬิกาแล้วนะครับ โอ้ ดูซิว่า น้ำตกจะมีความสวยงามไหมครับโอ้เห็นไหม น้ำตกสวยมากนะครับ โน่นครับ พ่อเดชกะแม่ติ๋วนะครับ อันนี้ยายเอ็มออนนะครับ นี่นะครับ จะมีความสวยงามนะครับ น้ำตกเพียงดินนะครับ
มีคนลากของพระราชของเราเนาะ
บ่ครับเป็นธรรมชาติ
โอ้คือเป็นธรรมชาติเนาะ
หินปูนมันเกาะไง
ก็จะมีอะไรแบบเก่าเนาะ
แต่ว่าอันนี้คนทำอยู่นะ
ก็ได้ ก็ดีครับ
ไอ้ที่นี่นะเขาจะให้สมญานามว่า น้ำตกหน้าผี ดูมุมโน้น นั่นนะ อันนั้นตาสองตาอันนี้ปากเห็นไหมนะ คือหน้าผีบ่
อืม
น้ำตกหน้าผี ใช่ไหมนะ
สร้างเฮ็ดให้คือหลานเพิ่นก็ได้เนาะ
จินตนาการไปก็แม่นเบิดนะ เพิ่มมากล้องมาเพิ่ม
เขาทำกันก็ไม่ใช่กันนะเนาะมันไหลน้ำไหลพอซ้อมมันก็เลยเป็นหินย่อยกันเนาะแบบเดียวกันนั้นเนี่ยเพื่อนเนี่ยเขาเป็นแดง
ครับ
ไหลเรื่อย
อันนี้ถ้าบกกันไว้แกน้ำมันบกขังมันมุยมุ่งให้เล่นน้ำตรงนี้
นั่นแหละ
นะ ทำที่ขังไว้
พวกน้อยมาเล่นน้ำอยู่นั่น
ครับ โอ้ไม่ติ๋วไปมุมสูงแล้ว
มันเป็นเล็กๆเนาะมันตื้นด้วยนะ
ครับ
มันตื้นแล้วค่ะ
แล้วมันเลย
นะยืนตรงนี้ปื้มอยู่กับย่าปื้มเอ้ย หนึ่งสอง เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวเอาแนวนอนก่อนนอนก่อน อ่ะหนูมาถ่ายพ่อเร็ว
หนาว
เดี๋ยวให้แม่ติ๋วลงมาแล้วก็ถ่ายเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นอันไปไทยเอาน้ำตกของเพิ่นบ่
อ่ะถอยหลังแป๊บนึง ไม่ได้เห็นป้ายนี้ให้หมดเนี่ย
เห็นอยู่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เดี๋ยวรอแม่ติ๋วลงมาก่อน แป๊บนึง
เงิน อยู่ก็เพื่อนมาก็มันเป็นไข่ทายน้ำตกเป็นลูกลงน้ำตก
ครับมากี่ทีกี่ทีก็สวยเหมือนเดิมนะครับ ว้าสงกรานต์นี่คนเต็มหมดเนี่ยอับกลับมาแล้วนะ